Dig it.
อ่า
โอ้โห
เราก็มาอบอุ่นกันเลยเปิด
ใช
เอ
มาดีๆนะ
่ อุ่นหนาฝา
อนะ
นั่งกันเต็ม
ข้าง
สวัสดีครับสวัสดี
ที่
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองคนนะฮะ STAY ซากะฉันจะคิดถึงเธอ
ครับ
ครับ
เออ
แนะนำตัวไหมต้องไหม
ต้องไหมล่ะ
ต้องสี่ต้องสี่เป็นประเพณีเถิด
แนะนำตัวหน่อย
เหรอ
เริ่มจากว่า
ใช่ เริ่มจากนี้ดีกว่าค่ะ
ครับแบงค์ครับใน STAY ซากะเนี่ยรับบทเป็นเม่นครับผม
ครับ
ครับผมเจมส์ธีรดลครับใน STAY ซากะเนี่ยรับบทเป็นเจ๋งครับ
อืม
ครับผมก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วนะใน EP ที่ผ่านมา
ใช่
ใช่
ฉายมากี่ตอนแล้วนะ
ใช่ป่ะสัปดาห์ที่ผ่านมา
สองครับ
สองตอน
ใช่
ใส่มาสอง
อืม
พรุ่งนี้ก็ตอนที่สาม
ใช่
เออนะแต่
เป็นไงบ้างสองคนตอนนี้ก็ม.6
อืม
อยู่
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ก็เขาเรียกว่าจบม.6 แล้วกำลังรอผลการสอบอยู่ใช่ปะ
เอาเหรอรอดูเหรอตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะรออยู่
โอ้ยเลือกอะไรกันไปบ้าง
ผมเป็นวารสารอินเตอร์ธรรมศาสตร์ครับ
อ๋อ
เอาไม่อยู่นิเทศด้วยกันเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่ติดไง
อืม
<laughs>
อ้าว อ้าว dark เลย
เออ dark เลยอ่ะ
เออดักเลยอ่ะตาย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 
dark เลยอ้าวแล้วไอ้ปันปันติดไหม
ปันปันติดฮะติด
ติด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 
เอามาติดเหรอโอ้โห
ติด
เอาปันปันได้แล้วนิเทศที่
เห็นรอผลสัมภาษณ์
จุฬา
อ๋อเรา
รอผล
รอผลสัมภาษณ์
มาสัมภาษณ์อยู่
สัมภาษณ์
อืม
ได้รุ่นน้องมาหนึ่งคน
เออ
วารสารก็ใกล้ๆกันพี่น้องกัน
ใกล้ๆกันมีประเพณีเจอกัน
ใกล้กันใกล้กัน
ใช่
ทุกปี
อืมอืม
ใช่
เออ
แล้วพี่ล่ะครับพี่แบงค์
ของผมเข้านวัตกรรมครับ
อ๋อมสวปะ
ทำอะไรหุ่นยนต์เนี่ยเหรอ
มศว
มสวมสวม
ไม่ใช่
นวัตกรรมอะไรวะ
สว
มศว
เออมันเรียนอะไรนวัตกรรม
เป็นนิเทศคล้ายๆนิเทศป่ะพี่
เรียนอะไร อ๋อคือเป็นการแสดงแต่มีกำกับการ
เอาเหรอ
ใช่
แสดงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
รุ่นพี่นี่มีใครบ้างนะไอ้ก้าวให้ก้าวอยู่นี่ป่ะ
ใช่
ใช่พี่ก้าวจิรายุ
กล้าโฟกัสปะ
อืมอืมใช่ครับ
อ๋อ
อ
โอเคื
มแต่เขาใช้ชื่อนวัตกรรม
ครับ
นวัตกรรมสื่อสารสังคมปะ
ไม่ของผมนวัตกรรมซีนีมา
โอ้โห
โอ้โห อืม
เฮ้ยชื่อ
นวัตกรรมซีนีม่า
ขนลุกเลย
คณะ
เหรอ
ขนลุกเลย
ยิ่งใหญ่ว่ะ
นวัตกรรมซีนีม่าพาราดิโซ
ชื่อยิ่งใหญ่ป่ะ <laughs>
ไม่ธรรมดาแต่ว่าก็ถูกต้องแล้วเพราะว่าชอบวงการนี้อยู่แล้วอยากทำหนังอยากอะไรใช่ไหมเพราะเมื่อกี้อยู่ตอนนอกจอเนี่ยคุยเรื่องหนังกันยับเลย
ครับ
เออใช่ใช่ใช่ถามแบบ
จนเบื่อแบบเอ้ยมึงจะคุยกูเรื่องหนังเยอะไป
เออถามแบบ พี่ดูหนังเรื่องนั้นหรือยังดูหนังเรื่องนี้หรือยังชอบไหมไม่ชอบหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย
เออ ดู
ไม่แต่ส่วนใหญ่อะพี่นักแสดงฮอร์โมนนักแสดงน้องๆช่วงหลังๆเนี่ยเท่าที่ได้คุยนะ
ครับ
ทุกคนเหมือนกับ
สนใจทางด้านนี้
สนใจมาก
ใช
อย่างท็อปเงี้ย
่ เออ
วันๆดูหนังดูหนังดูทุกเรื่อง
ใช่แล้วก็ Twitter ในโรงหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่สิ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
เราข้ามเรื่องนั้นไปดีกว่าเนาะเราข้ามเรื่องนั้นไป
อันนี้ไปเคลียร์กับน้องเองนะพี่นะ
เอาเหรอ
ดีกว่าเนาะ
นี่น้องเอง
เรื่องเรื่องนี้น้องช้ำพอแล้ว
เอาเหรอ
เรื่องนี้น้องช้ำพอแล้ว
ดูน่าจะไม่เข็ดนะ นักเลงคีย์บอร์ดนะคนนี้ตัวจริงนะนักเลงคีย์บอร์ด
เออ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 
แล้วถามหน่อยแล้วเจมส์เลือกวารสารเนี่ยตั้งเป้าจะเอกอะไร
เออ
อ๋อคือถ้าเรียนเป็นของอินเตอร์อะฮะ
ครับ
BJM คือมันจะแบบเรียนทุกเอกเลย
อ๋อเล่นทุกเอกเลย
คือมันก็แบบ มันก็ดีเพราะว่าเราจะได้ดูว่าแบบเออเราจะชอบอันไหนอัน
อ๋อ
ครับ
ไหน
อ๋อ
จบ
รุ่นพี่ก็แพรวหัสยาน้องแพรวก็ BJM อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ๋
อืม
ใช่
อ
แล้วจบมาอยากทำอะไร
จบมา
จบมาเป็นแบบพี่แพรว
โอ้ยเดี๋ยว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 
จบมาก็อยากทำงานด้านนี้ไปเรื่อยๆฮะแล้วก็แบบอยากเก็บเงินทำธุรกิจอะไรของตัวเองสักอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
อืม
อื
ฮะ
ม เออ
แต่คนนี้เขา แฟชั่นจัดเขาน่าจะไปเปิดอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นได้เขามีแบบว่า
เอาเหรอชอบแฟชั่นแต่งตัวเหรอ
ใช่เขาโอ้เขาแต่งตัวเต็มที่นะ
เหรอ
เออใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ไหนลองเมาส์หน่อยเมาส์เพื่อนหน่อยดิ
เนี่ย
ก็ครับแต่งตัวเต็มที่ฮะ
ใช่ใช่เวลาเขา มางานมาอะไรเงี้ยชุดเขาจะดูแบบมีสไตล์มี
เต็มตลอด
ผมเห็นในนี่ไง
สไตล์
STAY ซากะที่มีกางเกง polka dot ด้วยอ่ะ
อ๋อ
นะอันนั้นเอาไปเองนะ
ใช่ป่ะ
ใช่ได้
อันนั้นเอาไปเองป่ะ
อันนั้นใส่เองเหรอ
เอาไปเองเหรอ
ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม
ที่จุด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 อ่ะจัดมากเลย
ไม่ มีพี่ทีมงานเตรียมให้แต่ว่าผมว่ามันก็สวยเดียวไม่เห็นจัดเลย
อ๋อ
นี่พี่รู้ป่าวว่า
เห็นไหมเห็นไหม
หรือว่า
ผมว่ามันไม่เยอะนะ
หรือว่าแสดงเสร็จแล้วแบบพี่ขอซื้อต่อก็ได้อย่างเงี้ย
เห็นไหม เออ
มันหลวมไงของเองนะ
นี่ตอนถ่ายที่ญี่ปุ่นนี่แบบของผมเนี่ยต้องให้แบบอาบอมแต่งหน้าให้เลยใช่ไหมคนนี้ตื่นมาแต่งเองเลยเซ็ตผมเอง
เออ แต่งเองเฮ้ย
อ๋อ
แต่เขาเป็นคนมีความสามารถตั้งแต่แบบฮอร์โมนแล้วไง
โอ้โห
ใช
ใช่ใช่
่
ที่แบบว่าแต่งหน้าดีดีกว่าน้องฟางอีกอ่ะ
เอาเหรอเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ ฟังนี่ผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
เหรอ
ฟังนี่เป็นเน็ตไอดอลด้วยนะแต่งหน้าไม่ดีแล้ว
ใช่ ใช่แบบให้แต่งหน้าเองนี่รู้จักเครื่องสำอางแต่งหน้าดีกว่าฟัง
เออ
เห
อืม
ไม่แต่เป็นคน
รอ
พอฟัง
แฟชั่น
อ๋อเป็นคนแฟชั่น
พอฟังนี่สระผมเองยังไม่เป็น
ไอ้
จริงเหรอ
<laughs> มาปะเนี่ย
ฟังนี่
เมานะ
เฮ้ยอย่ามาเพื่อนสิ
ฟังนี่เป็น retard หรือเปล่า ยังไงวะ โอเคช่วยฟังเนี่ย
โอเค
มาเดี๋ยวถามเป็นไงบ้างนี่เขาเขียนคำถามมาว่า
อ่ะ
พอเล่นฮอร์โมนสองจบชีวิตเปลี่ยนกันเลยไหมทั้งคู่เป็นไงบ้าง
เออ อยากให้เล่าแบบว่าก่อนหน้าที่จะแบบได้เล่นฮอร์โมนกับแบบหลังได้เล่นฮอร์โมนอ่ะแบบชีวิตต่างกันไปยังไงบ้าง
เออเป็นไง
ต่างไหม
ใช่
ก่อนหน้าเล่นฮอร์โมนก็คือชีวิตไม่ค่อยมีอะไรนะวันๆก็แบบเล่นเกมไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้
เตะบอล
อ่า
ยเตะบอล
อ่า
แล้วก็กลับมานอนตื่นเช้าเล่นเกมวนเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตลอดเลยอะ
อ้าวไม่เรียนเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่เรียน
หนังสือเรียนไหม
ไม่ก็โดดอะโดด
โอ้
โดดเลยเหรอ
ใช่โดดเลยไม่เรียน
เออดีนะก็ยังมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ได้ ดีนะพี่ยกไปเจอมาเอา
นั่นสิ
ไม่งั้นป่านนี้นี่ไงเนี่ย
ไม่งั้นวนลูปเนาะ
เออ
มันเป็นลูปจริงๆฮะแต่แบบพอหลังจากได้เล่นเนี่ยเราก็แบบมี
ครับ
อืม
งานทำเราก็รู้จักแบบแบ่งเวลารู้จักเรียนทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ใช่
อ๋อ
ดูมีความรับผิดชอบมากขึ้น
แล้วไปไหนมาไหนคนจำเราได้บ้างไหมเดี๋ยวนี้
จำได้บ้างครับบางคนก็จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วจำได้ไหม
เจ้านะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เออแล้วแบงค์อ่ะแบงค์เป็นไงบ้างเปลี่ยนไหมตอนแรกหญิงติดอาจจะแบบ 30 คน
อ่า
พอแบบว่าอย่างนี้ปุ๊บอาจจะเป็น300 คนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ผม ก็มันเปลี่ยนเรื่องแบบว่าการที่แบบว่ามีคนมารู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นแบบเพศไหนบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อนอกจากหญิงแล้วมีชายมาติดพัน
นี่มันขวัญใจชาวม่วงอ่ะเนี่ยขวัญใจชาวสีม่วงอ่ะเออ
จริงเหรอ เหรอเหรอเหรอ มีแบบแฟนคลับอย่างนี้เยอะใช่ไหม
ก็มีบ้างฮะใช่
มีบ้าง
เนี่ย
เพราะว่าในฮอร์โมนเรารับบทเป็นแบบว่า
อ๋อ
แบบสอบไปทางนั้นหน่อยไงใช่แล้วรับบทกับตัว
ขายไงขาย อ้อย ขายอ้อยอยู่ฮอร์โมน
เออ
อ่อย
พอเขาจะเอาปุ๊บไม่เอาเขาเงอ
เฮ้ย
พอเขาไม่เอาก็ขายเขาจ้ามึงอ่ะ
ถ้างั้นรอดูซีซั่น3แล้วกันว่าจะได้ขาอีกหรือเปล่า
อ่า
เออ
ใช
แน่นอนแน่
เออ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 
่
นอน
เออเออนะ
อ่ะ
หลังจากซีซั่น2ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มาเล่นกันต่อที่เพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอน
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ความแตกต่างระหว่างแบบพอมาเล่นแบบซีรีส์วัยรุ่นคือมันอิงกับชีวิตเราอะแล้วต้องมาเล่นซีรีส์ผี
อืม
เป็นไงบ้างความแตกต่าง
โอ้ย ของผมยากมากเลยเพราะว่า ไม่เคยเล่นเรื่องผีมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วปกติเราก็แบบว่าไม่ใช่คนที่แบบชอบเสพหนังผีอะไรเงี้ยเพราะเราไม่กล้าดู
อ่า อืม
อ้าวเหรอ
ใช่จะเป็น
แต่เรียนนวัตกรรมซีนีมา
ซีรีส์มา
แต่ว่าไม่กล้าดูหนังเออ
ไม่กล้าดูหนังผี
เอ้ยมันก็ต้องดูได้หมด
เออแต่ว่าแบบ
เนี่ยต้องฝึกจิตโดยการมองนี้เออเดี๋ยวจะดูหนังผีได้
พี่กอฟนี่น้องเองนี่น้องนะ
ก็แบบว่าก็มีดูบ้างแต่ว่าแบบว่าเราก็แบบ
ครับ
ไม่ได้ดูแบบว่าตั้งใจดูเวลาดูเราก็แบบ
อ๋อ
<laughs> อะไรเงี้ยหลบหลบอะไรเงี้ย
อ๋อดูแล้วไม่คุ้มอ่ะเนอะ
ใช่ไม่คุ้ม
ซบใครที่ซบลงไปเนี่ยซบใคร
ก็แบบข้างๆมีใครก็แบบเอ้ย
อ๋อ
อย่างงี้ไง
เดี๋ยวแต่ประเด็นคือไปซ้อมพี่กอล์ฟ
ซ บทางนี้โอเคนะมึงซบทางนี้นี่มึงไม่ปล่อยมึงเลยนะมึงลงไปเนี่ยมันล็อกคอมึงเลยนะเออ
รออยู่นะเนี่ยรออยู่นะเนี่ย
ว่าไม่ได้แมมมอสขอนแก่นนะ
อ่า
ได้ยินนะเนี่ย
โปรโมทไปที ครับก็ เราพูดถึงเรื่องนะ
เรื่องที่ไปเล่นกับพี่กันเออ
ไม่เล่นไม่เล่น
อ๋อ ก็แบบเป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่แล้วก็มันมีแบบว่าเรื่องราวของแบบว่าแต่ละตัวละครมันก็แตกต่างกับตัว
อืมอืม
อืม
ของนนท์ในฮอร์โมน
อืม
อืม
ใช่ แล้วก็คือเราได้เรียนรู้วิธีการแบบว่าจังหวะหรือว่าอะไรอย่างนี้ในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
คือเป็นดามทางดราม่าเนอะได้ดูไหมผมได้ดูนะได้ดูตอนที่เขาเล่น
ใช่ใช่ใช่
เออ
ที่ตอนอะไรนะไออะไรนะอะไรสาย
สายไม่ได้รับเชิญ
สายที่ไม่ได้รับเชิญเหรอ
รับเชิญ เฮ้ยเซอร์ไพรส์นะคือแบบว่าทำได้ดีมากเพราะตอนฮอร์โมนก็เขาก็เล่นได้ดีแล้วล่ะแต่คนนี้พอมารับบทดราม่ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยิ่งฉากที่ อยู่ในโรงพยาบาลแล้วหมอต้องเดินมาบอกว่าแม่อะไรแล้วเขาแบบ
อ๋อแล้ว
อ๋อ
อยู่ดี
เสียใจอ่ะเออ
ฉากซีนอารมณ์ใช่ไหม
แล้วแม่โทรมาทั้งที่แม่นอนลง
ใช่ ใช่
นอนในห้องพยาบาลอยู่
คือเล่นดีมากอันนั้นเล่นดีมากจริง
เออ ฉากแบบนั้นเล่นยากนะ
ใช่
ใช่
เออร้องไห้กับกล้องอ่ะตอนแบบเสียใจอ่ะอืม
ใช่ มันเล่นดีจนคนเนี่ยเอาคลิปนี้ไปตัดต่อใส่เพลง
จริง
ใส่เพลง dubstep อ่ะแล้วก็มันก็เต้น
EDM มา EDM มา EDM มา EDM มา
ไปเต้นด้วย
เต้นไปเต้นมา
EDM เหรอ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เป็นที่ประทับใจอ่ะแล้วเป็นไงบ้างเจมเป็นไงบ้างเล่นเพื่อนเฮียน
ก็สนุกดีฮะบทผมมันแบบ
ครับ
มันก็มันต่างจากฮอร์โมนเยอะเลยฮะใช่แล้วก็ต่างจากตัวจริงด้วย
เออ เออ
เพราะมันดูเกลียนๆเนอะใช่ไหมในเพื่อน
ก็เลยแบบ
เสียงตามอะไรเสียงตามสายป่ะ
เฮียน
ใช่พี่
ตอนนั้นนะฮะใช่ไหมใช่
ใช่ฮะ
ที่ปิงกำกับเนาะ
ไหม
ใช่มันก็ดูเป็นคนที่แบบเป็นเด็กเกเรอย่างเงี้ยคือปกติ
อืม
เออ
ไม่ใช่เด็กเกเรเป็นเด็กด
อืมี
เดี๋ยว
เล่นเกมโดดเรียนเนาะ
นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเด็กดีโดดเรียน
ไม่นะ
นอนเล่นเกม
ปกติไม่ค่อยแกล้งเพื่อนแบบแรงๆอย่างนั้นใช่แต่ว่าแบบ
อ๋อ
อ๋อ
มันก็สนุกดีอะฮะแล้วก็แบบได้เล่นแบบมีผงมีผีด้วยอะไรอย่างงี้
ครับ กลัวผีไหม
แต่ของผมมันจะไม่มีฮะ
กลัวผีไหมปกติ
อ๋อกลัวครับกลัวไม่ชอบอยู่คนเดียวมึนๆด้วย
นี่ที่ต้องขอบอกว่าเขาไปเล่นบ้านผีที่สิงคโปร์ด้วยนะ
เออแล้วเป็นไง
ไปเล่นแล้วก็มีกล้องตามถ่ายโอ้โห
เออ ทำไมฮะ
ต้องให้ไปดู
เหรอ
คือแบบผีโผล่มาทีนี่ลื่นหกล้มบ้าง หัวไปอย่างงี้บ้าง
จริงๆก็สกูปที่เคยเอามาเปิดอะพี่มันมีนะ
เออ
เห
พี่แบบ
ใช่ใช่เราไปดูย้อนหลังได้ใน
รอ
YouTube
โอเคโอเค
ครับ
ตลกมาก
โอเค เออ
แต่ก่อนเข้าปากดีเลยนะโอ้ไม่กลัวไม่
เฮ้ยไม่กลัวเหรอพี่
เลยสบายผีโผล่พุ่งมาล่วงไปกับพื้น
มาเลยทุกประเภทผมสบาย เหรอ อ๋อเป็นคนเจอผีแล้วไปทางแบบล้มเนาะ
เออลื่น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 ล้มเลย
สายลื่น ไม่พื้นมันลื่นหรือเปล่า
นะ
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
แต่เราก็ยังไม่ได้พิสูจน์นะว่าลื่นเพราะอะไร
น่าจะพื้น ไม่ได้กลัวผีหรอกจริงๆแล้ว
เออ
อ่า
อ่ะก็ผ่านไปทั้งฮอร์โมนผ่านไปทั้งเพื่อนเฮียน
ครับ อืม
คราวนี้ได้มาร่วมงานกันเออนะอุ้ยจริงๆแล้วมีแบงค์เพิ่งเล่นหนังเรื่องใหม่ด้วยเหรอ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เมฮู
เรื่องเมฮูเหรอครับ
ครับ
เออเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นคือตอนเนี้ยถ่ายทำเสร็จแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังตัดต่ออยู่
อืม เขาถามว่าเป็นยังไงไม่ได้ถามว่าหนังทำ
อ้าวเหรอ
อ้าว
อะไรอยู่
เออเออเออมันเป็นยังไงแบบบท
เออไม่
<laughs> ก็
เป็นหมูชัยนพหรือไงตอบเป็นผู้กำกับ
เออ
อ๋อเดี๋ยว
<laughs> ไม่ก็เป็นแบบว่าหนังเป็นแนวหนังวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับเป็นแบบว่า
ครับ
love comedy เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ก็คือในของมันก็จะคล้ายๆกับ SuckSeed แต่ว่า SuckSeed เนี่ยจะเป็นเล่าถึงเรื่องของการดนตรีใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของการวาดรูปคือพี่หมูอ่ะเขาจะเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งที่เขาชอบ
เออสิ่งที่เขาชอบก็
อืมก็ดนตรีวาด
ใช่
ดนตรีวาดรูปเนอะ
รูปอะไรอย่างนี้
ครับเขาก็เอามาใส่หนัง
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะมีเรื่องราว conflict อะไรต่างๆเกิดขึ้น
อ่ะ
อืม
ได้
แล้วทำไมต้องไปนั่งติดกันอ่ะ
มันมีภารกิจบางอย่างพี่
เขาบอกว่าจิ้นกันไงพี่
อ๋อไม่เขาเกลียดคุณหรือเปล่าอ่ะ
เอาเหรอ
นี่ผมก็อยากจะย้ายไปนั่งด้วยขอพี่นั่งด้วยคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทิ้งกันสิอย่าทิ้งกัน
เอาเหรอมัน
ตายละ
น่าเกลียดจริงนะ
คือลักษณะแบบด้านบนเหมือนแบบไม่รู้เหมือนกันนะผม
อืม
เดี๋ยวพลอยเชอร์มาน
ก็คล้ายญี่ปุ่นเนอะแต่การแต่งหน้าไม่ใช่แต่แผงอกบางระจันเนี่ย คือเป็นส่วนผสมของหลายเรื่องเนาะในการแต่งหน้าชุดเดียวเนี่ยแต่งตัวชุดเดียว
จริงจริงจริงขาก็ไม่ได้โกนด้วยเอาจริง
อ่ะพอ
อ่าเข้า
ต่อดีกว่า
ไปถามเมื่อกี้บอกมีของผลงานของเจมส์
ใช่อย่างผลงานล่าสุดของน้องเจมส์ไปเล่น MV มาเขาบอกว่าเป็น MV แตกต่างเหมือนกันเวอร์ชัน
เออ
Getsunova featuring พลอยชมพูเอิร์ธภัทรวีและซีสเคป
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ คืออยากให้ไปดูกันเพราะ คือปกติจะเห็น CSK แต่แบบร้องเพลงเล่นแบบกีตาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเป็นวงแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น CSK Boy Band ครับ
โอ้โหบอยแบนด์จ้า
ใช่ก็คือจะแบบเต้นแบบบอยแบนด์กันเลย
คือมีการต้องการเต้นที่แบบถ้าเป็น
อืม
step step
ใช่ครับก็จะมีอย่างนั้นเลยก็อยากให้ไปดูกัน
อืม
รับรองว่าแปลกแน่นอน
ก็ใน YouTube ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับผม
คลิกดูได้เนอะปล่อยนานยังครับ
ยังไม่นานมากครับเพิ่งปล่อยมาสักพักนี้
โอเคโอเคไปดูกันได้นะครับ
อืม แล้วก็ซีซั่น3ก็ใกล้ถึงแล้ว
ครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะฮอร์โมนซีซั่น 3
เออเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ก็คือตอนนี้เราเพิ่งผ่านช่วงการเรียนการแสดงไปฮะใช่กับครูเงาะ
ครับ
ใช
ใช่ไหม่ แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการที่ ทำบทแล้วก็เราก็กำลังจะได้อ่านบทกันในเร็วๆนี้
อืม
เพราะบทนี้ก็
เห็นพี่ปิงบอกแซบ
แซ่บ
แซบ
แซบมาก
ใช่ป่ะ แซ่บใช่ป่ะ
แซบยิ่งกว่าซีซั่น2
ใช่แซบกว่า
ขายอ้อยขายถั่วกันยิ่งกว่าหรือเปล่าไม่รู้
ถั่วอะไรฮะ
นะ
ไขถั่ว
หลายอย่างถั่วเขียวถั่วเหลือง ถั่วแดง
เว้นไว้สักสีเนาะ
เออ
แหม
อืม
แหม
อ่ะมาถึงซากะบ้างดีกว่าเดี๋ยวพี่ยงจะงอนบอกว่าไม่โปรโมทให้เลยซากะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างไปเล่นซากะกันมา
อืม
สเตซากะ
อ๋อ
เออผมไปเล่นซากะ
อ่า
ครับ
คือสนุกครับ ตอนแรกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าพี่ยงบอกว่าจะได้ทำงานกับพี่ยงแล้วก็ไปถ่ายถึงญี่ปุ่นเลย
อ่า
อืม
ครับ
ตื่นเต้นตรงไหนตื่นเต้นตรงได้ทำงานพี่ยงหรือว่าตื่นเต้นตรง
ตื่นเต้นที่ได้ไป ทั้งสองอย่างเลยฮะ
อ๋อทำได้
อ่า
ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำงานกับพี่ยงแบบพี่ยงกำกับ
ดี
อืม
อ้าวเหรอยังไม่เคยอ๋อยัง
ใช่
ครั้งแรก
ไม่เคยใช่
พี่ยง produce
เพราะซีซั่น 2
ใช่
ครั้ง
เป็นพี่
อะเนาะ
แรกเลย
ปิง
ใช่
ใช่
ตอนแรกพี่ยง produce ฮอร์โมนนะเนาะ
อืม
เออ
แล้วเป็นไงบ้างพอแสดงเอ้ยพอร่วมงานกับพี่ยง
อืม
ก็
อืม
สนุกมากครับแล้วก็แบบเหมือนพี่ยงเขาก็ ตามคำล่ำลือนะ
เป็นไง เมาได้เมาได้เมาได้
ส่งความร่ำลือ
เมาได้เมาได้เลย
พี่ยงแอบดูอยู่ปะเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
เออไม่ดูหรอก
ก็ ครับก็มันก็ทำงานกับเวลาหลายๆอย่างก็แบบว่ายังมีความกดดันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ก็ดีที่แบบว่าเรามีพวกแบบพี่ๆที่เขาคอย support เราอยู่พวกแบบว่าพวกพี่ซันนี่พี่ก้าวอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เขาก็เล่นแบบได้มาก็เล่นดีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ พวกแก support เขาเขาว่าตัวเอก
เอาเหรอ
ไม่ใช่เขา support พวกแก
เออว่ะ
คือเขาเป็นพระเอก
หมายถึง
ไม่คือ
นางเอกเออ
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้ support ในเรื่องอย่างนั้นเนี่ยเออ
แบบช่วยพยุงเรื่องการแสดง
ไม่แบบ
ช่วย
เหรอ
ช่วยช่วยสอน
ช่วยแนะนำช่วยแนะน
ช่วยแนะนำเออว่ะเราก็พูดผิด
เราก็เลยโดนมาประโยคนึงใช่ไหม
ำแซวเล่นแซวเล่น
อ่า
อ่ะโดนประโยคนึงคือโดนประโยคอะไร
ใช่ ไอเจมส์โดนผมไม่โดน
ผมโดนเพราะว่า มันคือตอนนั้นมันหนาวแล้วผมก็พูดไม่ค่อยชัดไงผมก็เลย
อืม
อ๋อ
บอกว่า <laughs> เดี๋ยวผมกลับไปเรียนการแสดงใหม่ที่เมืองไทย <laughs> ผมนี่เล่นไม่ถูกเลย
เหรอ โอ
ใช่ฮะ เราก็แบบเราก็ไม่น้อยไม่น้อยก็เล่นใหม่เล่นใหม่
้ เออ
อืม
ใช่
แล้วหน่อยไหม
น้อย
แล้วหน่อยไหม
อะไรนะ
ในใจข้างใน
จริง
น้อยเลยฮะในใจนี่คือแบบไปแล้วอ่ะ
เออ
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 อ่ะและอย่าง character จริงๆก็ดูไปก็คงเห็นในตอน2แล้วล่ะ EP 2ไปแล้วอยากให้เล่า
ครับ
character แบบชัดๆให้ฟังหน่อยละกันแบบสั้นๆนะว่าแต่ละคนทั้งสองคนนะเล่นเป็น
อืม
character ยังไงบ้าง
ครับก็ของผมเนี่ยรับบทเป็นเม่น
อืม
คือเม่นเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กที่แบบว่ามีความสดใสร่าเริงแล้วก็มั่นใจในตัวเอง
ครับ
อืม
ซึ่งเม่นเนี่ยเขาก็แบบว่าเป็นคนที่มันรักพี่ชายมากๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อ๋อ
คือเพราะว่าความรักของเม่นเพราะว่าแบบว่าไม่ได้เจอพี่ชายมานานเพราะว่าแบบว่าเราไม่เพราะว่าพี่เขามาอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลาแบบ3
อืม
ปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยแบบว่า มีความแบบคิดถึงมากๆอะไรเงี้ยพอมาเจอก็เหมือนฉากที่แบบว่าลงมาจาก เขาเรียกว่าอะไรรถไฟฟ้าใช่ป่ะครับแล้วก็แบบมาเจอกับพี่ อืม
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 นี่คือ character
เดี๋ยว
อ่ะจบไม่ลง
รถไฟฟ้ามาจากกับพี่
จบไม่ลงเลยทีเนี้ย
มันต้องมีต่อหน่อยดิ
คือรู้สึกไง
เดี๋ยวเจอแล้วแบบรู้สึกยังไงเจอครั้งแรกแล้วโอ้โห
ดีใจ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เจอครั้งแรกเราก็รู้แบบรู้สึกดีใจแล้วก็ คนมันไม่ได้เจอกัน
อ่า
นานๆใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแบบว่า feel ที่แบบคิดถึงกันมากๆแล้วพอมาเจอกันปุ๊บก็จะมีเรื่องราวที่จะต้องคุยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
เพราะแบบว่าเหมือนไม่ได้คุยกันนานแล้วก็ จะไม่ชอบหน้ากับเจ๋ง เพราะว่าเราไปได้เจอกันตรงที่
อืม
สถานที่สนามบิน
สนามบิน
ที่สนามบินเลย
แล้วก็ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบคนที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ คือแบบว่าพอเขาทำอะไรมาเราก็ทำกลับอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็เลยเป็นต้นเหตุให้แบบว่าทะเลาะกัน
แย่งหญิงกันแย่งหญิงกันเริ่มต้นจากการแย่งหญิง
แล้วตัวละครเราเป็นยังไงตัวละครเราเจมส์
ของผมเจ๋งนะฮะเจ๋งมันก็จะเป็นคนที่แบบมันจะเป็นคนเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพวกแบบชอบดึงหน้าครับแบบก็เลยจะมี
อะไรชอบดึงหน้า
ดึงหน้าคืออะไรวะเดี๋ยว
ศัลยกรรม
ดึงหน้าคือแบบเหมือนแค่เจอครั้งแรกเงี้ยก็แบบไม่ชอบหน้ากันแล้วอะไรเงี้ยฮะคือจะเป็นคนที่แบบ
อ่า
จะคอยจิกกับแบงค์ตลอดเลย
อ๋อคือเกลียดขี้หน้ากัน
อ๋อ
ใช่ฮะแล้วก็สาเหตุที่มาญี่ปุ่นก็คือตอนแรกเนี่ยพี่ก้าวหรือว่าในเรื่องที่เป็นพี่จุกนะฮะ
อ๋อ
อืม
ก็
อ่า
เขามาโครงการ Wolf ครับก็คือเหมือน Work and Travel อะฮะแล้วก็มาที่นี่แล้วคือตอนแรกเขาจะมากับเพื่อนคนนึงแต่ว่า
ครับ
อ่า
ดันมีปัญหาทำให้เขาต้องมาคนเดียว
มาคนเดียว
ใช่ทางบ้านก็เลยส่งผมตามมา
อืม
อ๋อมาดูแลพี่สาวนั่นเอง
ใช่
โอ้แต่งตัวจัดจริงๆนะดูสิเนี่ย
ดูหมวกสิ
หมวกเบิกแว่นเวิร์นนี่มาทุกชิ้นเลย
หมวกก็ไม่ธรรมดา คือ ถัดจากเจมส์นี่ก็ไมเคิลแจ็คสันแล้วแต่งตัวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้ภาพนี้มาพอดีปุ๊บถามคำถามนี้เลยดีกว่ากระแสคู่จิ้นครับ
เออ
ครับ
หลังจากแบบ EP 2 ปล่อยไปถูกป่ะมันก็ต้องยิ่งเริ่มแรงขึ้นจริงฮะมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้กระแสคู่จิ้นมีคนจับคู่ให้เราเยอะไหม
อืม
ก็เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากๆถึงกับมีเพจยังมีเพจตั้งยัง
ๆใช่ตอนนี้ก็แบบ ก็ ใช่ครับในแบบว่าใน Instagram อะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าแบงค์เจมอะไรเงี้ย
อ๋อมีแฮชแท็กมีแฮชแท็ก
ๆเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่มาปีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวขอไปดูข้างหน้าเดี๋ยว
เออใช่มี
ด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปขอดูข้างหน้าหน่อยละกันนะคะว่า
บ้านมีบ้าน
หน้าไหนอ่ะ
หน้าสตูดิโอ
อ๋อรอลิฟต์หน้าลิฟต์
หน้าสตูดิโอที่มีโรงเรียนหญิงล้วนชายล้วนอะไรเงี้ยเออ
ใช่เป็นเพศไหนใช่เพศไหนเพศไหนมารอ
อืมก็มีแบบบ้านคู่อะไรอย่างงี้ด้วย
สองคนด้วยนะวันนี้
อ๋อมีบ้านคู่ด้วยเขาตั้งกันให้
ใช่
บ้านคู่คืออะไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
บ้านคู่แบงค์บ้านแบงค์เจมส์บ้าน
อ๋อ
อ๋อ
ฝนเบลบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่
เหมือนแบบทีม support อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
เออ
ดีดี
ฉันบ้านผีสิงเลยจ้า
อันนี้เล่นเองไม่ต้องร้อยใครเล่นเลย
เออไม่
สมาชิกในบ้านมีคนเดียวด้วยเนาะ
เออ ดีดี
ใช่ ยากจัง
ไม่แล้ว
เออ
ในเห็นบอกว่าในเรื่องอ่ะนอกจากจะต้องถอดเสื้อลงออนเซ็นแล้วยังมีฉากที่ถอดเสื้ออันอื่นด้วย
ใช่ครับ
อันไหนอ่ะ
ถอดเสื้อวิ่งแล้วแบบ
แล้วถอดทำไมอ่ะ
คือเรื่องนี้โป๊กันมาก
คือเอาจริงว่าก็ไม่ได้อยากดูเด็กผู้ชายโป๊ไง
เออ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 
ไม่จริงๆก็อยากดูไง
อ๋อเหรอ
ไม่ว่า
เอาแล้วเว้ย
สาเหตุที่ถอดตอนนั้นเพราะว่าแบบว่าเหมือนพี่ซันนี่หรือพี่หมีเนี่ยเขาแบบว่าแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกเราทั้งสองคนว่าแบบว่าถ้าเกิดใครที่ถอดเสื้อแล้วเนี่ยวิ่งท้าลมหนาวไป
ใช่
ถึงสุดทางก่อนอ่ะ
อืม
อ่า
จะแบบว่ามีคู่รัก
อ๋
มี
มีได้แฟนสวย
อ
ได้แฟนสวย
ป่ะ
อ๋
อะไรเงี้ย
แล้ว
อ
แล้วซึ่ง
ซึ่งแบบเจ๋งเม่นมัน
เออมันเป็นคนที่แบบไม่ยอมกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช
เออ
ก็เลยแบบว่าแล้วก็เป็นคนที่แบบเชื่อคนง่ายๆโง่ๆอะไรเงี้ย
่ โง่
เออแต่กำลังจะถามเลยเออมันก็โง่เนาะเออเขาบอกก็เชื่อ
เออด้วยความที่แข่งขันฟาดฟันกันอยู่ไง
เออ
ใช่ใช่
ประมาณนั้นนะ
เออ
ฟันก็เลยวิ่งถอดเสื้อกัน
อ้าวมีคอดีเล่นด้วยเหรอ
เอาคน
ใช่ครับเป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งที่แบบมานั่งขั้นกลางระหว่างผมกับ
ใช่ครับ
สวย
แบงค์บนเครื่องบินครับแล้วเรา
เออ
อ่า
ก็จะแบบแข่งกันจีบ
อย่างนี้ฉากนี้ต้องตลกเนาะถูกไหมเพราะมีคดีนะ
คือถ้า ใช่ คือ ถ้าไม่รู้จักคอดีเนี่ยต้องแบบเป็นฉากที่ติ๊งต้องที่สุดในโลกอ่ะ
เออ แต่ว่าสุดท้ายก็แต่อันนี้คือไม่ได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
อ๋อนี่อยู่ใน EP 1นะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พี่ยงรู้เลยว่ายังไม่ได้ดู
มันมีคำว่า EP 1เริ่มอย่างเงี้ยพี่
เออเด้อเออไม่เดี๋ยวเราดูทีเดียว4ตอนรวดเดี๋ยวเราแบบขัดใจไงมาดูแล้วจบตรงจบตอน
แล้วเป็นไงบ้างแล้วเป็นไงบ้างตอนถอดเสื้อแบบเพราะว่าได้ข่าวว่าอากาศหนาวพอสมควรแล้วก็ต้องถอดเสื้อใช่ไงพี่มันต้องขยี้นะเรื่องเนี้ย
นี่ก็อยากรู้เรื่องถอดเสื้อจัง เอาเหรอ
ใช่
หนาวไหม
หนาวมากพี่เพราะเราไม่ได้ถอดแค่ครั้งเดียวด้วย
ใช่เราถอด
อ้าว
ถอดกันหลายรอบเพราะว่ามันหลายเท
หลายครั้งมาก
หลายเทค
คหลายคัทใช่
โอเค
อันนี้เป็นความซาดิสส่วนตัวผู้กำกับหรือเปล่า เออเนอะ
และนักแสดงหัวเราะแบบ
แอบฟังนี่
พี่ยงอยู่ไหน
กลุ่มมากลุ่ม
เออไม่ไปหนาวก็ให้กูถอด
มา
นั่นสิ
เสื้อเออ
นี่มีทีมงานเขาฝากมาบอกด้วยว่าให้ลองจำลองแบบจำลอง dialogue หรือว่าบทสนทนาเหตุการณ์บางอย่างที่แบบมันแสดงให้เห็นถึงแบบความจิ้นอย่างเงี้ย
เหตุการณ์ ตอน
มีไหม
ถอดเสื้ออ่ะเริ่มถอดเสื้อก่อนเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวถอดตรงนี้เลยเหรอพี่
เอาก็จะให้แสดงไงเป็นนักแสดงต้องทำได้
อ่ะโอเคถอดเลยถอดเลย
ได้ถอดเลย
เอา
เออผู้กำกับสั่งก็ต้องทำเออ
อ่ะนี่ชอบนะถอดเสื้อเนี่ยชอบเลย
เขาถอดรอแล้วเนี่ยดูดิ
<laughs> คือแค่แหวกออกใช่ไหม
แค่แหวกออกแค่แหวกออกวันนี้เห็นเนื้อเยอะหน่อย
เออ
อ๋อใช่
มีไหมมีไหม
อันไหนไหนดิไหนลอง
มีฉากไหนพอจะยกตัวอย่างไหมครับ
เออ
มันก็แบบมันไม่ได้เชิงจิ้นนะฮะแต่ว่ามันเป็นแบบ
คุยกันเนาะ
คุยกันในออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะยังไงอ่ะลองดูอ่ะพร้อม
ลองเช่นอย่างเช่น
3
อ่ะจำ dialogue ไม่ได้ละ
คุยเรื่องอะไรก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กำกับไป
เฮ้ยจำได้ก่อนตอนแรกเราเรียกชื่อกัน
อ่าพี่เจอเลย
3 ตอนนี้ทุกคนมโนภาพว่า2คนนี้อยู่ในบ่อออนเซ็นนะอัน
ก่อนไง
เออ
นั้นเป็นตาลุงแก่
อารมณ์แก่กำลัง
ตาลุงแก่
อันนี้เป็นกระเทย
คอยดูแลอยู่
ล้าง
ล้างออนเซ็นอยู่
เอออยู่โอเคอ่ะ
อันนี้เป็นกระเทยแอปแมนที่นั่งแช่
เออโอเคอ่ะ3 2 action น้ำเริ่มร้อนน้ำเริ่มร้อนแล้ว
แล้วก็
ไข่เริ่มสุกไข่เอามาต้มอ่ะไข่เอามาต้มเริ่มสุกเออต้มไข่นอนเซ็นเออ
เขาต้มไข่ในออนเซ็นเหรอพี่
แล้วก็เราเรียกชื่อกันปะ
เออ
ก็ นี่เออใช่คือจุดที่จิ้นคือตรงนี้
แม่
ใช่
ตรงที่แบบว่าตอนที่เราเรียกชื่อกันใช่ไหม
ที่นี่คือตรงไหน เออเออเออ
ใช
คือมันต้องแบบ
่
เอออ่ะ
เรียกให้พร้อมกันเราก็ต้องมีการส่งซิกให้กันก่อน
เออ
แล้วมือผมเนี่ยจะแบบไปอยู่ตรง
มันจะอยู่แบบสะกิดขา
สะกิดขาอ่อนกัน
ซึ่งบางทีมันก็แบบ
อ๋อ
สะกิดเลยไปหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สะกิดเลยไปหน่อย
อ๋อก็เลยไปโดนไข่
ไม่ต้มไหม
ที่ต้มอยู่ที่ต้มอยู่
ที่ต้มไว้ที่ต้มไว้
เกลียดจังเลยอ่ะ
อืม
อ่ะลองดูอ่ะ3 2 action
เจ๋งเอา
ยังไม่สะกิดเลยอ่ะ
อะไร ต้องได้กันละ
อ่ะ กูจะได้ดูใช่ไหมวันนี้
เออ
โอเคโอเค
อ่ะ3 2 action
เม่น
เจ๋ง
มึงก่อน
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 จำเลยแบบ
มึงก่อนเลย
ไม่ก็จะมีฉากที่มากระซิบไงกระซิบกระซิบกระซิบ
ไม่มึงต้องบอกก่อนว่ากูว่าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ดีแล้วว่ะ
อ๋อ
เออเอามา
อ่ะ
ตกลงที่รู้
หนึ่ง
พวกกลับใหม่ค่ะพวกกลับใหม่ค่ะ
เรื่องกันไหมอ่ะโอเคอ่ะ3 2 action
แม่น
เจ๋ง
มึงก่อน
กูว่าปล่อย
อ่ะไม่ได้ดูแล้วค่ะวันนี้ไม่ได้ดูแล้วค่ะ
ไม่ได้ดูแล้ว
นั่นมันก็เป็นระยะเวลาที่นานมากเหมือนกันนะ
อ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดใครอยากจะดูฉากจิ้นๆแบบนี้เดี๋ยวไปดูในตอน2 EP
อ่า
ใช
2แต่ว่าดูต่อน1ก่อนนะไม่ใช่ข้ามไปดู2 เลย
ใช
ใ
่
เพราะเดี๋ยวดูตอน3ที่จะฉายพรุ่งนี้ไม่รู้
ช่
เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เรื่อง
ใช่ใช่
นะครับ
ยังมีอีก
อืม
โอเค
ไหนฝากหน่อยฝาก
เออ
ตอน2อีก2ตอนที่เหลือจะมีอะไรเด็ดๆแซ่บๆอะไรอีกไหม
อืม
คือก็อยากบอกว่า คือไม่อยากให้ดูข้ามครับอยากให้ดูแบบทีละ EP แล้วก็
ไม่มีใครดูข้ามหรอกเอาจริง
บอกได้เลยว่าแบบแต่ละ EP เนี่ยคือแบบมันเข้มข้นขึ้นมากๆครับแบบ EP 1 2 3เนี่ยจะเห็นว่าแบบจาก1ไป2มันแบบเข้มข้นขึ้นมากๆเลยนะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
แล้วคือพอไป EP 3เนี่ยมันก็จะแบบยิ่งเยอะเข้าไปอีกครับ
อืม
ใช่มันแบบว่ามันจะค่อยๆแบบว่าพัฒนาเรื่องราวแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวครับอย่างเช่นตอนนี้ก็แบบว่า
ใช่
เจ๋งกับเม่นเนี่ยเริ่มเห็นความแตกต่างเริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่มันเกินเลยระหว่างของพี่ก้าวกับพี่ซันนี่
อ๋อนึกว่าความสัมพันธ์เกินเลยของทั้งคู่
<laughs> ไม่ใช่ครับแล้วก็จะแบบว่าเริ่มมี
อ่า
conflict ต่างๆมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ใช
เริ่มเข้มข้น่ขึ้นครับก็อยาก
เห็นบอกเดี๋ยวจะมีดราม่าด้วยใช่ไหม
ใช่ ครับ
ซึ่งตอนนี้เจ๋งกับเม่นก็แบบเริ่มคุยกันเริ่มร่วมมือกันแล้วไงจาก
นะ
เริ่มแบบ
ที่แบบตอนแรกนี่แบบกัดกันอย่างเดียวเราก็จะเห็นในมุมที่แบบเราร่วมมือกันบ้างเนาะ
อืม
ใช่
อืม
นะอ่ะเข้มข้นนะเข้มข้นขึ้นแน่นอนพรุ่งนี้ตั้งแต่หลัง2
เข้มข้น
ทุ่มเป็นต้นไป LINE TV ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดเชิญดาวน์โหลดแล้วก็ไปดูย้อนกันได้ทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วตอนนี้ดาวน์โหลดมาได้สติกเกอร์ไลน์ด้วยถูกต้องครั่
ใช
ใช่ฮะ
บ ซึ่งสติกเกอร์ไลน์ก็มีของสองคนนี้ด้วย
ครับ
ใช่ครับ
น่ารักมากแต่ตอนนี้เขายังไม่ส่งมาให้ฉันเลย
นะ
<laughs> ก็บอกแล้วเขาเกลียดแต่เขาไม่ให้
ต้องไปกดไลค์ต้องไปกด
มันทำทุกวิถีทางแล้วเขาไม่ให้มัน
กดไลค์แล้วดูแล้ว ใช้ไม่ได้เลย
ไลน์ Corporation น่ะ
โปรแกรมแอนตี้นี่เป็นไวรัสน่ะ
เขาไม่ให้มัน
ถูกไหม
เอาไปใช้เดี๋ยวเสียของเขาเสียแบรนด์
อ้าวโอเคยังไงติดตามผลงานของน้องๆได้ทั้งแบงค์และเจมส์นะครับใน
อ่า
นะฮะ
ทุกๆผลงานต่อจากนี้เป็นต้นไปวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอั
ครับขอบคุณ
บขอบคุณคร
บคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะพัก
อ้าวเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาอ่าน
ครับ
SMS ด้วยเอ้ยไม่ใช่ Facebook Comment ด้วย
ใช่ไม่ได้อ่านมา3เบรกแล้วเนาะ
นั่นสิสักครู่นึงเดี๋ยวเจอกันครับ
Dig it.